ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมไม่เดือนหนึ่งกับเมื่อวันนี้ผมจะมา แจก mod นะครับ แจก mod รถนะครับ แจก2คันพอครับ MSX Swing Arm หลังยาวนะครับผม แล้วก็ Z800 สีเขียวนะครับ MSX
The liverwurst was green, but I ate it anyway.
สีแรกก็สีแดง จะมีสีแดง สีดำ สีขาว สีน้ำเงินอะไรก็เป็นลายแดงหมดเลยนะครับผมโอเค swing arm หลังยาวนะครับผมโอเค วิธีการเสกรถนะครับผม กดไปตรงที่สนับมือนะครับ เลื่อนลงมาเร็วๆครับปุ๊บใบนะครับ นี่ครับรถนะครับ แล้วก็จำชื่อ mod คุณไว้
Go buy a San Fierro, dog.
นะครับจำชื่อ mod ที่คุณลงไว้นะครับว่าเป็นชื่ออะไร MSX ก็จะเป็นที่ผมจะแจกเป็นก็จะเป็น BF 400 ก็กดเลือกนะครับ
Don't try to pull anything.
เอา Z800 ก่อนแล้วกัน Z800 ก็จะเป็น
I'm on the way up, man, with regular clients like you, dog.
PCJ 600 กด นี่ครับ นี่ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แคปรูปก่อนครับ โอเค ลอง test ดูครับ ลอง test ดู นี่ครับ
I know
แรงแรงพอสมควรครับ ตรงนี้ power นี่ ก็จะความเร็วนะครับ
Mississippi man, I'm losing my mind. Gotta have your
บินนะครับ Z800 นี่ ลบง่ายนะครับ จะบอกครับคันนี้ อันนี้ mod แบตไม่เกี่ยวนะครับ ผมลง
Swim too slow.
ครับ บินครับ
Hey, Louisiana woman,
บินครับ
we get together.
ครับ แล้วเรามาดู MSX กันเลย เดี๋ยวนะนี่ครับ BF 400ครับ กดไปครับ นี่ครับ สีดำครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสีน้ำเงินครับ และนี่ก็จะเป็น เดี๋ยวเลื่อนลง นี่เป็นสีอะไร อ๋อ สีดำอีก เป็นน้ำเงินเข้มนะครับ โอเค ลอง test ให้ดูนะครับ
Wanna have fun, come along with me.
เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับ ก็แบตจะหมดครับขอโทษทีโอเคครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เทปลาโอเค แล้วลอง test ดูครับ นี่ครับ จะไม่ได้จะไม่บินนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการบินนะครับ ยกล้อครับ ยกล้อ นี่ครับ ถึงจะบินได้ครับ โอ้
And I know a spot right over the hill.
ครับ
There's
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวอย่างนึงครับ
good looking.
เดี๋ยวผมโชว์เว็บนะครับ เว็บ 125ครับ แต่ไม่ได้แจกนะครับ เว็บโชว์เฉยๆครับ
Telling me to lose some weight.
เว็บก็จะเป็น NRG 500 นี่ครับ สีขาวมันเป็นกับแดดนะครับ แดดผมสีขาวเอามาลงเป็นเว็บก็สีขาว แล้วก็เปลี่ยนสีครับโอเค เดี๋ยวทดสอบความแรงให้ดูครับ โอเคโอเครอบนึงครับอีกรอบนึง แรงพอสมควรครับ อันนี้ไม่ได้กด power นะครับ ความแรง แหลกนะครับ สายทิศ
I got a hot rod Ford and a $2
โอ้โห นะครับผม ครับ
and I know
ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe
Soda pop and the